พี่น้องจ๋า มาเบิ่งอีหยังนี้ มาเบิ่งซอยกันแหน่ มื้อนี้ความงามเทิงฟ้ามาเยือนอีกละจ้ะ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงแลงเด้อพี่น้องอยู่ฝั่งทางทิศตะวันตก ดวงอาทิตย์นี่บ่ขึ้นเลยค่ะ สิอยู่ขอบ ขอบชายเขานี่ล่ะจ้ะ มาจ้ะ เนี่ย มาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อ ลูกพาขับรถเล่นจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แสงสมางามคักแท้ เออ แต่ว่าหนาวจังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวคักเด้อ เบิ่งติล่ะค่ะ ป๊าดพี่น้อง อันผู้ถ่ายทำอยู่ฝั่งนั่นเด้อค่ะเด้อ ฝั่งที่มีแสงไฟน่ะค่ะ อืม อันฝั่งเฮานี่ อันยอดเขาสิบังแสงเด้อค่ะ ต้องขับมาฝั่งตรงข้าม มาจ้ะพี่น้อง ป๊าด เพิ่นสะท้อนใส่น้ำทะเลพี่น้องเอ้ย อือ มาเบิ่งนำกันแหน่จ้า มาเบิ่งนำกันแหน่ ปื๊ดพี่น้องเอ้ย เออ บางหม่องก็ต้องขับรถไวเด้อจ้ะเด้อ ป๊าดพี่น้อง เบิ่งยอดภูเขาหิมะนะคะเต็มไปหมด เบิ่งพี่น้องไฟฝั่งพุ่นเด้อ นั่นค่ะ ตอนนี้ขับผ่านป่าไม้เด้อพี่น้อง เอ้า ออกมาอีกแล้วจ้ะ มาเบิ่งนำกัน พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาเบิ่ง บ่ายสามอีหยังจังสิมืดแท้ นี่ล่ะค่ะเมืองหนาว เมืองนี่อยู่ใกล้ขั้วโลกเด้อจ้ะพี่น้อง เมืองนี่ชื่อว่าเมืองประเทศนอร์เวย์เด้อจ้ะ ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งแสงหม่องนี้ ป๊าด เบิ่งสีเพิ่นเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะค่ะ ป๊าดพี่น้อง อีหยังล่ะนี่ พี่น้องจ๊ะ นี่เอาของสดๆแบบใกล้ตามาให้เบิ่งเลยเด้อจ้าเด้อนี่ บ่แม่นเอามาจากหนังเด้อค่ะนี่ จากของจริงแท้ๆเด้อพี่น้อง มาจ้ะพุ่นฝั่งคนถ่ายทำอยู่ทางพุ่นเด้อค่ะเด้อ ฝั่งทางที่มีแสงไฟน่ะจ้ะ อืม ตอนนี้เฮาก็ขับรถอยู่ฝั่งตรงข้ามเด้อพี่น้อง เฮาเบิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งเฮาเด้อ นี่ค่ะ ป๊าดพี่น้อง ป๊าด เบิ่งดู จักสิว่าจั่งใดเด้ตั้งแต่คำว่าป๊าด คำอุทานของคนอีสานเด้อจ้ะ นี่แปลว่าอ่อนซ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย อือ มันงามคักเด้อนี่ เออ บ่มีคำสิเว้าจ้า